โอเคนะครับผมนะตอนนี้เรามาอยู่กับกล้องชนนา Chanon นะครับผมนะเราจะมาใส่เฟรมบักเวฟ110นะครับผมนะ เวฟ110ของเรานั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูครับผมว่ามันเป็นยังไงไปดูกันเลยครับผมนะว่าโอเคครับผมนะน้องหัวแดงของเราก็ได้ขึ้นลงขึ้นโลมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็จะประมาณนี้นะฮะโอ้โหโคตรเฟี้ยวกระเจียวไข่ดาวนะฮะดูสิครับผมนะขึ้นลงขึ้นโลขึ้นทรงขึ้นสีใหม่ครับผมนะนายช่างสองคนก็เป็นเพื่อนผมนะเนี่ยเพื่อนผมนะไอสัตว์เอ้ยตบสักทีเลย <laughs> หยอกหยอก โอเคครับผมนะนี่ก็คือเฟรมที่เราจะใส่ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างนี้นะครับผมนะออกแดดมามันก็จะ เลื่อมๆเงาๆนิดนึงนะฮะก็จะประมาณนี้แหละนะทุกคนนะ สวยอยู่นะผมว่าสวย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 โอเคนะครับผมนะเราก็จะใส่เฟรมเวฟ110ของเราแล้วครับผมนะตัดไปตอนที่ใส่เสร็จเลยนะครับผมโอเคครับผมนะเรามาอัปเดตกลางทางกันก่อนครับผมนะซึ่งตอนนี้เราถอดออกมาแล้วครับผมนะสภาพโอ้โหโคตรเขอะครับผมรถ10 ปีที่แล้วอะไม่เคยจะให้ดู ดูสิอย่างเขอะครับทุกคนเขอะจัดประหลัดปอก <laughs> นี่ฮะโอ้โหความเขอะมันโคตรเขอะบอกเลยครับผมนะตอนนี้ก็ขอบบางโคนหน้าบางโคนหลังออกแล้วนะฮะ ก็น่าจะอัปเดตเรื่อยๆแหละ นี่ฮะโอ้โหใส่เฟรมหลังมาเป็นที่เรียบร้อยครับผมนะบางโคนหน้าก็ใส่แล้วนะครับผมนะเหลือแต่บางโคนบนแล้วก็บังไม้นะฮะแล้วก็โคมไฟหน้านะโอ้โหบางโคนหลังครับผมนะโคตรจ้าบอะปื๊ด โคตรจ้าบครับผมนะซึ่ง2ชิ้นนี้มันใส่ไม่ได้นะครับผมนะเราก็ต้องแบบเว้นไว้ก่อนอ่ะผมสั่งมาอยู่ครับผมของยังไม่มาส่งครับผมรอของ
Okay.
<laughs> โอเคนะครับผมนะตอนนี้เราก็ใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะเฟรมน้องหัวแดงของเรานะครับผมนะซึ่งคลิปนี้นะครับผมจะบอกให้ฟังครับผมนะซึ่งถ้าเสียงไม่เข้าก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะเพราะว่าเป็นการพากย์นะครับผมนะน้องหัวแดงเราก็ใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะแต่ว่าสวยจัดครับผมนะแบบมันถูกใจผมด้วยนะฮะทุกคนนะ
Okay. Wow.
มันถูกใจผมมากๆเลยครับผมนะ ยืมกดไลค์ โอเคครับผมนะนี่ก็คือโฉมหน้าของน้องหัวแดงของเรานะครับผมนะเรามาไม่ได้ครึ่งทางแล้วนะเหลือจะแปลงโคนบางโคนหน้า <laughs> ลืมนะซึ่งน็อต3ตัวนี้ผมทำไมผมไม่ใส่เพราะว่าผมยังไม่ได้ซื้อมาแปลงครับผมนะน่าจะคลิปหน้าเดี๋ยวน่าจะใส่ให้ดูหรือไม่ก็คลิปต่อไปแหละ หาจังหวะอยู่นะครับผม นี่ฮะก็จะเป็น2ชิ้นนี้ครับผมเหลือแค่2ชิ้นนี้ครับผม เก็บสภาพอีกประมาณอยู่3ชิ้นน่ะ4ชิ้น5ชิ้นแล้วก็แปลงท่อใหม่นะฮะแปลงท่อใหม่ก็น่าจะจบแล้วแล้วก็อยู่ที่เครื่องนะครับผมต่อไปโอเคครับผมนะเราก็จะมารีวิวครับผมว่าผมแต่งอะไรไปบ้างหนึ่งเลยครับผมเบาะไบเกอร์นะครับผมนะราคา300
Okay.
บาทนะครับผมนะใครก็รู้มันเป็นของปี 2009 นะครับผมซึ่งโช้คผมแตกไอสัตว์เอ๊ะ <laughs> ซึ่งไอชิ้นดำๆมันใส่เป็นของเดิมได้นะครับผมนะซึ่งก็ขอบล้อครับผมนะซื้อมาประมาณ500กว่าบาทนะครับผมมันเป็นของรุ่นอะไรไม่รู้ครับผมนะผมฝากเพื่อนซื้อไปซื้อ ก็บอกราคาให้หมดเลยครับผมนะแล้วก็ดุมผมพ่นมาเองครับผมนะ ผมพ่นดุมมาเองนะฮะแล้วก็โซ่เขียวนะฮะ โซ่เขียวพร้อมชุดโซ่สเตอร์ก็ประมาณ400กว่าบาทนะครับผม ก็ไม่เยอะไม่แพงไม่แพงไม่แพงมากครับผมแต่ว่าก็พร้อมจบอยู่นะฮะ โอเคก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับการแต่งของชุดหลังนะครับผมนี่ครับผมมาอยู่ที่ชุดหน้าครับผมใส่เป็นจานไร่เบานะครับผมนะ จานไล่เบามันสวยนะแต่ว่าผมไม่ชอบปั๊มแต่งอ่ะผมชอบปั๊มเดิมมากกว่านะทุกคนนะ แล้วก็ เบาะมันขาดทุกคนนะ <laughs> เบาะขาดไอสัตว์เอ้ยให้พ่อไปยืมขี่แป๊บเดียว ไม่ <laughs> เป็นไรไม่เป็นไรซื้อใหม่ก็ได้หยอกหยอกหยอกไม่มีตังค์ลื่นจัดลื่นจัด ซึ่งยางผมใช้เป็นไซส์50/100นะทุกคนนะ50/100นี่ก็เป็นชุดสีที่ซื้อมาใหม่แล้วก็มีรอยขูดแล้วนิดนึงนะฮะก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ ช่างหัวมัน นะฮะได้กี่กิโล นะก็จะมีไฟหน้าที่ผมยังไม่ได้ใส่ครับผมสั่งมาแล้วแหละ ไม่รู้ว่าเขาจะมาส่งตอนไหนนะ แล้วก็ไฟท้ายไม่ได้สั่งหรอกผมว่าจะสั่งเป็นครอบแล้วก็ตัดกองนะฮะตัดกองเพื่อแปลงใส่นะฮะมันก็ต้องตัดอยู่แล้วแหละนะ แล้วก็ไอ้ข้างหน้าครับผมนะน็อต3ตัวนะผมขันไม่ได้แล้วก็ถุงก๋วยเตี๋ยวครับผมนะ25 บาท โอเคนะผมนะก็เป็นไงบ้างครับผมนะสำหรับของน้องหัวแดงของเรานะครับผมซึ่งถูกใจกันบ้างไหมครับผมนะนี่ห้องหัวแดงของเรานะฮะซึ่งผมได้แต่งมาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมเมื่อกี้ <laughs> เนี่ยสวยงามพระราม8จริงๆนะซึ่งผมไม่รู้ว่าผมจะพูดอะไรแล้วนะฮะ โอเคครับผมนะสำหรับ2ชิ้นนี้ครับผมนะคลิปหน้าน่าจะได้ดูใส่แน่นอนนะฮะเพราะว่าผมสั่งมาแล้วนะฮะแต่ว่าก็ยังไม่ได้ทำอะไรครับผมนะซึ่งปั๊มผมก็ยังใช้ไม่ได้แต่ผมจะตัดสายตีออกให้มันแบบชัวร์ๆก่อนนะทุกคน เพื่อให้มันชัวร์ๆก่อนแล้วก็บางคนหลังครับผม บางคนหลังก็ขูดเลยแหละแล้วก็ดุมใหม่นะ ก็ประมาณนี้แหละ <coughs> ซึ่งในสีมันแบบมันไม่สดนะผมนะของจริงมันสดกว่านี้ครับผมนะสีแต่ว่าก็สวยเลยแหละซึ่งรถยังไม่ได้เช็ดเลยครับผมนะก็ใส่เสร็จแล้วก็มาถ่ายให้ดูที่โรงเรียนเลยนะทุกคน เดี๋ยวผมจะแบบ ใส่ของแต่งอะไรผมก็จะบอกทุกอย่างเลยนะครับผม ซึ่งโซ่เขียวผมไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่ายเวลาตอนใส่ตอนทรงตอนใส่นะทุกคนนะ นี่ฮะมันกินไปแล้วทุกคนโซ่มันยานอ่ะเดี๋ยวผมจะหาอะไรมาลองไว้อยู่อันตรายอันตรายอันตรายครับผม นี่ฮะก็ประมาณนี้นะผมนะสำหรับชุดล่างฮะ แล้วก็มีถุงก๋วยเตี๋ยวนะทุกคน25 บาทเช่นเคยนะ อยากรีวิวอะไรก็รีวิวเนาะ จบแล้ว โอเคครับผมแล้วก็จะประมาณนี้นะผมเดี๋ยวผมขออนุญาตไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะครับผมนะตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวผมเย็นหมดละผมขออนุญาตไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะครับครับโอเคครับผมนะก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับบักหัวน้องหัวแดงของเรานะผมนะขาดแค่ 2-3 ชิ้นก็ชิดแล้วผมนะ ก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะภาพโดยรวมก็จะเป็นยังไงบ้างนะทุกคนก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เลยครับผมนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อติดตามซีรีส์ต่อไปครับผม